แปดเศษห้า
ถูกต้องแปดเศษห้าไอ้นี่ขีดด้วยตรงนี้ เอาไม้บรรทัดขีดไม้บรรทัดขีดนี่เอา ขีดอ่าตรงนี้ขีดสองขีดที่คำตอบขีดสองขีดเอาขีดบน อ่า ตอบจ้ะทีนี้ ตอบแปด อ่าเศษห้าเขียนด้วย
ไม่ตอบเศษ
ก็มันมีเศษก็ตอบเศษสิครับ ครูไหนห้ามครับเราตอบที่ถูกนี่เราทำถูกแล้วแปด ไม่ใช่ โน่เขียนแปดแล้วก็แปดเขียนคำว่าเศษด้วย แปดเศษห้า เขียนคำว่าเศษเออนั่นแหละแปดเศษ ห้า อ่าทีนี้